ต่อไปเชิญท่านภาคภูมิและตามด้วยท่าน เลิศศักดิ์พัฒนชัยกุลครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายภาคภูมิ บูลย์ประมุขสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตาก พรรคพลังประชารัฐ จากการศึกษารายงานของคณะกรรมการวิสามัญ พิจารณาการศึกษาบริหารการจัดการลุ่มน้ำทั้งระบบของสภาผู้แทนราษฎรนั้น กับผมขออภิปรายในกลุ่มของการจัดการลุ่มน้ำเจ้าพระยา โดยเฉพาะลุ่มน้ำปิงและลุ่มน้ำวัง เนื่องจากสองกลุ่มลุ่มน้ำนี้มีการเกี่ยวข้องกับจังหวัดตาก ซึ่งจังหวัดตากเป็นจังหวัดที่ตั้งของเขื่อนภูมิพล แต่ท่านประธานเชื่อไหมครับว่า ประชาชนชาวตากแทบไม่ได้ใช้น้ำจากเขื่อนภูมิพลเลย ในจังหวัดตากมีแม่น้ำปิงไหลผ่านจากเขื่อนภูมิพลมาผ่าเมืองตากทั้งหมดสี่อำเภอไล่ตั้งแต่อำเภอสามเงาบ้านตากเมืองตากและก็วังเจ้า ที่ผ่านมา คณะกรรมการได้ลงไปศึกษาพื้นที่ข้อมูลจังหวัดตากถึงสองครั้ง มีการศึกษาการผ่านน้ำเมย ลงเขื่อนภูมิพลเพื่อเพิ่มต้นทุนน้ำในเขื่อนภูมิพล ที่บริเวณบ้านคณี จื้อ อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก และได้เข้าไปติดตามความคืบหน้าในการ สร้างอ่างห้วยฉลอมตำบลท้องฟ้าจังหวัดตากซึ่งประชาชน ได้ รอคอยมาเกือบสามสิบปี รวมถึงเข้าไปศึกษาความเป็นไปได้ของการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำของแม่น้ำวังอำเภอสามเงา และการศึกษาความเป็นไปได้จากการผันน้ำปิงลงคลองแม่ละกาสู่อำเภอเมืองจังหวัดตากไหลลงสู่ กำแพงเพชรและสุโขทัยนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่คณะกรรมาธิการชุดนี้ได้เข้าไปศึกษาไม่ถึงเนื่องจากมีเวลาจำกัด ผมขอขอยกตัวอย่าง ในเรื่องอาคารบังคับน้ำของแม่น้ำปิง ในจังหวัดตากซึ่งขณะนี้ได้ทราบว่ากรมชลประทานได้กำหนดการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำของจังหวัดตาก ที่ไหลผ่านจังหวัดตากแม่น้ำปิงหนึ่งแห่งที่บ้านแม่ยะตำบลเกาะตะเภาอำเภอบ้านตากจังหวัดตากซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการทำ อี เอ แล้วเสร็จแล้วแต่อยู่ระหว่างการออกแบบก่อสร้าง ซึ่งงบประมาณที่จะใช้ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งหากการสร้างอาคารบังคับน้ำนี้สำเร็จจะก่อให้เกิดประโยชน์ให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างมากมายมหาศาลหลายหมื่นคน อีกเรื่องหนึ่งเป็นการศึกษาการจัดการน้ำของเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก เขตเศรษฐกิจพิเศษตากประกอบด้วยสามอำเภอคืออำเภอแม่สอดพบพระและแม่ระมาดซึ่งตั้งอยู่อำเภอฝั่งตะวันตกของจังหวัดตากติดประเทศเมียนมา ซึ่งพื้นที่เหล่านี้ทุกปี มีฝน ตกค่อนข้างชุก อย่างสม่ำเสมอมีแล้งบ้างเป็นบางครั้ง โดยเฉพาะปีที่ผ่านมามี ฝนแล้ง อย่างหนัก นะครับแต่โดยภาพรวมแล้วน้ำฝนน้ำท่าค่อนข้างจะดี ที่ผ่านมาแต่ปัญหาคือเมื่อเกิดฝนตกลงมา มันจะไหลลงสู่แม่น้ำต่างๆที่เป็นน้ำสาขาเช่นน้ำแม่ละเมาน้ำห้วยแม่ปะน้ำแม่จะเลาห้วยแม่ละมาดห้วยคณีจื้อห้วยแม่กืดห้วยแม่สอดเป็นต้น ไหลลงสู่แม่น้ำเมยโดยสูญเปล่าเป็นประจำทุกปี พี่น้องประชาชนไม่สามารถเก็บน้ำไว้ใช้ในหน้าแล้งได้ ปัจจุบันมีการศึกษาการสร้างเอ่งเก็บน้ำหลายแห่งเช่นอ่างแม่ปะ อ่างแม่ปะตอนบนอ่างแม่ละเมาอ่างห้วยลึกซึ่งสระอ่างเหล่านี้ กักเก็บน้ำไว้ใช้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษตาก อย่างที่ผมได้กล่าวมา แต่ในปีนี้คาดว่าเนื่องจากปีที่แล้วฝนแล้งในปีนี้คาดว่าปริมาณน้ำที่เก็บไว้จะไม่เพียงพอใช้ในเขตเศรษฐกิจพิเศษตากไม่ว่าจะเป็นการอุปโภคบริโภคฉะนั้นการศึกษา การสร้างแอ่งน้ำหลายๆที่ ขอให้มีการเร่งเช่นอ่างแม่ละเมาตอนกลางอ่างแม่ละเมาตอนบนอ่างแม่กืดตอนบน อ่างแม่ละมาดอ่างคณีจื้ออ่างแม่ห้วยปะแล้งอ่างแม่กุ เพื่อจะเก็บเก็บน้ำไว้ใช้ในอนาคตภายหน้าใน เศรษฐกิจพิเศษตากจังหวัดตากในอนาคต ผมคิดว่าน่าจะเป็นศูนย์กลางของการค้าการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกจะก่อให้เกิดกิจกรรมต่างๆที่ก่อรายได้ให้แก่ประเทศไทยอย่างมากมายมหาศาล ปัจจุบันการใช้น้ำของฝั่งตะวันตกในภาคเกษตรกรรมก็ไม่เพียงพออยู่แล้วถ้าภายภาคหน้า มีการก่อสร้างเขตเศรษฐกิจพิเศษมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องคิดว่าน้ำที่จะใช้ในเกษตรไม่ต้องพูดถึงน้ำที่จะกินจะอุปโภคบริโภคก็น่าจะไม่เพียงพอ ฉะนั้นผมจึงอยากจะ ให้คณะกรรมการชุดนี้นะครับนำเสนอโครงการต่างๆที่ผมนำเสนอให้แก่หน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรมชลประทาน สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ท่านได้ศึกษาจัดการน้ำของเศรษฐกิจพิเศษตากอย่างเป็นระบบโดยสมบูรณ์ด้วยครับขอบคุณครับ